ที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยไปฟ้องกรมที่ดิน
รัฐฟ้องรัฐเรียบร้อย
เพื่อที่จะเป็นการเพิกถอนสิทธิที่ดินต่างๆที่ก่อนหน้านี้ที่กรมที่ดินเคยออกโฉนดไปล่าสุดเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยศาลมีคำตัดสินไปแล้ว
กลุ่มที่ดิน 5,083 ไร่ศาลปกครองกลางชี้ขาดให้กรมที่ดินตั้งคณะกรรมการตามมาตรา 61 นี่แหละค่ะเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกทับที่ดินเขากระโดงในจำนวนนี้มีอยู่ 12 แปลง
ของใครนี่ก็เป็นประเด็นในช่วงที่ผ่านมาเพราะถูกอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจหนึ่งในนั้นก็คือคุณศักดิ์สยามชิดชอบที่พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าในตรงนี้เกี่ยวข้องกับตระกูลของชิดชอบเช่นเดียวกันในยุคสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายเรื่องด้วยกันต้องยอมรับว่าเราไม่เคยเห็นแล้วก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของกรณีพิพาทระหว่างรัฐกับรัฐด้วยกันที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยไปฟ้องกรมที่ดิน
ต้องไฮไลท์ รัฐฟ้องรัฐเรียบร้อย
เพื่อที่จะเป็นการเพิกถอนสิทธิที่ดินต่างๆที่เคยก่อนหน้านี้ที่กรมที่ดินเคยออกโฉนดไปแล้วก็มีการเรียกค่าเสียหายถึง700กว่าล้านบาทด้วยกันหลังจากที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการฟ้องกรมที่ดินฟ้องไปยังศาลปกครอง
ค่ะ
บอกว่าเรื่องของการเพิกถอนไม่ปฏิบัติหน้าที่ไม่เพิกถอนที่ดินที่เป็นออกโฉนดโดยไม่ชอบต่างๆแล้วก็รวมถึงฟ้องเรียกค่าเสียหาย
ค่ะ
ล่าสุดเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยศาลมีคำตัดสินไปแล้วเวลามีการฟ้องร้องกันก็มักจะมีการยื่นอุทธรณ์แต่ว่าในกรณีนี้ทางกรมที่ดินบอกว่ายอมรับคำตัดสินของศาล
ไม่อุทธรณ์
และไม่อุทธรณ์นั่นหมายความว่ากรณีนี้จบลงแล้วนะคะ
เป็นที่ยุติค่ะ
คำสั่งศาลปกครองที่มีคำพิพากษาเมื่อวันที่30มีนาคมที่ผ่านมาในคดีดำหมายเลขนะคะ 2494/2564 และคดีหมายเลขแดงที่
ค่ะแล้วก็มี คดีแดง
582/2566
ค่ะ
กรมที่ดินตัดสินใจแล้วนะคะไม่อุทธรณ์คำสั่งของศาลปกครองกลางยอมรับคำพิพากษาในกรณีที่การรถไฟนั้นเป็นโจทยื่นฟ้องกรมที่ดินที่เป็นผู้ถูกฟ้องที่ 1และอธิบดีกรมที่ดินที่เป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2ฐานละเลยการปฏิบัติหน้าที่ออกเอกสารสิทธิ์ทับซ้อนที่ดินเขากระโดง
ค่ะ ค่ะ โดยสรุปเลย
จบและถ้าหากกรมที่ดินไม่อุทธรณ์
ไม่อุทธรณ์แล้ว
เท่ากับว่าต้องปฏิบัติตามคำตัดสินของศาลปกครองกลาง
ทีนี้มาดูค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น 29-30 มีนาคมศาลปกครองได้ตัดสินค่ะกรมที่ดินเนี่ยละเลยการเพิกถอนเอกสารสิทธิที่ดินเขากระโดงที่ออกทับที่ของรฟท.แล้วก็ให้เวลาดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 15 วัน
นี่คือคร่าวๆของ
สรุปให้
สรุปให้แต่ว่าในรายละเอียดค่ะคุณผู้ชมคะศาลปกครองกลางเนี่ยอ่านคำพิพากษาในคดีนี้นะคะเพราะว่าการรถไฟเนี่ยไปฟ้องมีผู้ถูกฟ้องคดีที่1ซึ่งเป็นกรมที่ดินและผู้ถูกฟ้องคดีที่2เป็นอธิบดีกรมที่ดิน
ค่ะ ค่ะหน่วยงาน ค่ะ
ในกรณีที่ออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็คือว่าเป็นการออกโฉนดทับที่ดินของรถไฟนั่นเอง
ค่ะ
การกระทำนี้เนี่ยนะคะถึงบอกว่า มีคำสั่งให้อธิบดีกรมที่ดินเนี่ยไปตั้งคณะกรรมการสอบสวนดำเนินการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกไปก่อนหน้านี้
อืม
722 แปลง
ค่ะ
ให้ดำเนินการภายใน 15 วันนับตั้งแต่มีคำพิพากษา
ซึ่ง ตุลาการผู้แถลงคดีค่ะมี2ประเด็นที่ให้ความเห็นเกี่ยวกับคดีที่ดินเอาไว้ก็คือ 1. กรมที่ดินและอธิบดีกรมที่ดินละเลยต่อหน้าที่ไม่แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา 61 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินเพื่อดำเนินการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทับที่ดินของรฟท.หรือไม่
ค่ะ
เห็นว่ากรมที่ดินและอธิบดีกรมที่ดินนั้นละเลยในการปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเนื่องจากมีคำพิพากษาศาลฎีกาและศาลอุทธรณ์ภาค 3 ปรากฏแจ้งชัดแล้วว่าที่ดินบริเวณแยกเขากระโดงตำบลอิสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นที่ดินของรฟท.แม้ว่าคำพิพากษาของศาลดังกล่าวจะมีผลผูกพันเฉพาะคู่ความแต่เนื่องจากที่ดินบริเวณแยกเขากระโดงเนี่ยเป็นที่ดินของรฟท.กรมที่ดินมีหน้าที่ปกป้องที่ดินของรัฐจึงจะต้องไปตรวจสอบว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ดินของรฟท.หรือไม่และคือไม่ได้ทำไงนี่ก็เห็นว่า
ไม่ได้ทำก็คือเป็นการละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ละเลยล่าช้า ค่ะ
ส่วนในกรณีที่เรื่องของการชดเชยค่าเสียหายเรียกร้องค่าเสียหาย700 ล้านเนี่ยทางตุลาการผู้แถลงคดีเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือยังไม่ได้มีการใช้ประโยชน์จากที่นั้นมันยังไม่ได้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นในทางละเมิด
ค่ะ
ส่วนกรณีที่การรถไฟอ้างว่าได้รับค่าเช่าจากที่ดินบริเวณแยกเขากระโดงนั้นเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ในอนาคตเท่านั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงซึ่งในกรณีเรื่องของการชดเชยค่าเสียหายเนี่ยศาลก็ยกฟ้องไป
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าหน้าที่ของกรมที่ดินเนี่ยจะต้องไป ยึดถอนโฉนดออกมาแล้วก็จัดการกับปัญหานี้ที่เกิดขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ในโดยละเอียดสิ่งที่สำคัญก็ที่จะต้องทำเนี่ยเพราะว่ามีการแนะนำคำแนะนำของทางผู้แถลงคดีตุลาการเมื่อสักครู่นี้ก็คือบอกว่าจะต้องไปตั้งคณะกรรมการตามมาตรา 61 ทีนี้คุณผู้ชมคะขั้นตอนหลังจากนี้ไปซึ่งก็ถูกเปิดเผยจากทางอธิบดีกรมที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณชยาวุฒิจันทรอธิบดีกรมที่ดินซึ่งบอกว่าไปรายงานต่อศาลปกครองในวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
รายงานบอกว่า รองอธิบดีที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องของคดีนี้
ค่ะ
มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการตามมาตรา 61 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินแล้วนะ
อืม
ไปตรวจสอบที่ดินที่ออกทับที่ดินเขากระโดงของการรถไฟตามคำสั่งของศาลปกครองกลางแล้ว
อืม
ตั้งเมื่อวันไหน 12 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา
ค่ะ
นั่นเท่ากับว่ากรมที่ดินเนี่ยตั้งคณะกรรมการไว้แล้วนะคะ
ตามคำสั่งศาล
ตามคำสั่งศาล
มาตรา 61
12 พฤษภาคมที่ผ่านมา
อืม
ในกรณีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จเนี่ยภายใน 90 วัน
ค่ะ
คณะกรรมการนี้
ใช่
ต้องไปคุณการรถไฟ ดิฉันคณะกรรมการกรมที่ดิน
ค่ะ
ไปดูด้วยกันไปชี้แนวเขตว่าตกลงเขตไหนเนี่ยมันเป็นที่ของการรถไฟพอหลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมคะนั่นเท่ากับว่า
ไป ชี้กัน 90 วันจบที่
90 วันเนี่ยจะไปจบวันที่9สิงหาคมที่จะถึงนี้
อ๋อไม่นานนี้แล้ว
นี่ก็ถ้าหากสมมุติว่านับนะก็จะมีเวลาสักระยะหนึ่งจะเป็นช่วงเดียวกับช่วงจะจัดตั้งรัฐบาลไหม
<laughs> ใช่ใช่ เรานั้นนะคะ
แล้วเสร็จ9สิงหาคมนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่ายังไม่ได้สิ้นสุดแค่นั้นเพราะว่ากระบวนการที่ต้องดำเนินต่อไปเนี่ยก็คือคณะกรรมการตามมาตรา61เนี่ยนะคะจะต้องมีการพิจารณาหลักฐานจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาลงไป
ชี้แนวเขตร่วมกัน
ที่ผ่านมาปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ไม่ไป
ไม่ได้ไปชี้แนวเขตร่วมกัน
นั่นแหละค่ะ
ทำไมไม่ไปก็ไม่รู้แต่ว่าศาลมีคำสั่งจากนั้นกรมที่ดินบอกว่าโอเคไปจูงมือกันไป
ก็เลยคาราคาซัง 90 วัน ไป
แล้วก็รอตรวจสอบจากคณะกรรมการตามมาตรา 61 หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการเรื่องของการเพิกถอนโฉนด
ค่ะ
ที่ดินที่ลุกล้ำต่อไป
ทีนี้เพิกถอนโฉนดนี่แหละค่ะโฉนดที่ไปลุกล้ำ700 กว่าแปลงแต่จริงๆเนี่ยอาจจะมีมากกว่านั้นด้วยนะ
คือด้วยโอ้โหน่าจะมีเป็นพันไร่เป็นหมื่นไร่เลยเป็นหมื่นเป็นพัน
คือเรื่องนี้มันนานมากอะค่ะมันเป็นที่ดินที่ได้มีการระบุว่าจะใช้ประโยชน์ทำรถไฟเนี่ยกันมานานก็เลยมีการรุกเข้าไปไปครอบครองถือครองออกเอกสารในหลายๆประเภท
ค่ะ
แบ่งเป็น3กลุ่มค่ะสำหรับเอกสารที่เกี่ยวข้องกับที่ดินเขากระโดงนี้กลุ่มแรกกลุ่มที่ดิน35แปลงซึ่งเป็นสค1สค1เนี่ยคือเอกสารแจ้งการครอบครองไม่ใช่เอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยรัฐเป็นการแจ้งการครอบครองเฉยๆเหมือนบุกถางป่าในอดีตฉันได้ตรงนี้มาฉันไม่ขอเอกสารแจ้งครอบครองอนาคตค่อยไปขอเอกสารรับรองสิทธิ์จากภาครัฐได้ในภายหลัง
อันนี้คือคนที่ทำที่ดินครอบครองที่ดินก่อนที่กฎหมายจะออก
ใช่นานมากแล้ว
สรุปพูดง่ายๆแบบนี้นะคะ
ปัจจุบันนี้สค1ไม่มีแล้วนะคะ
ตั้งอยู่บริเวณตรงนี้อยู่ที่กม.ที่8นะคะเป็นทางรถไฟแยกบุรีรัมย์เข้าเขากระโดงปี
ซึ่ง
2563 ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็มีคำพิพากษาไปเรียบร้อยแล้วสำหรับแปลงนี้
ต่อมาค่ะที่ดินแปลงเล็กที่เป็นนส3อันนี้ก็เป็นเอกสารสิทธิ์แจ้งการใช้ประโยชน์ซึ่งชาวบ้านเนี่ยค่ะเขาครอบครองตั้งอยู่ในช่วงกลางแผนที่หรือว่าริมถนนประโคนชัยบุรีรัมย์ปัจจุบันกรมที่ดินก็อยู่ระหว่างการเพิกถอนนะคะสำหรับที่ดินแปลงเล็กนส3อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ดิน
ค่ะ
5,083 ไร่ศาลปกครองกลางชี้ขาดให้กรมที่ดินตั้งคณะกรรมการตามมาตรา 61 นี่แหละค่ะเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกทับที่ดินเขากระโดงซึ่งในจำนวนนี้มีอยู่ 12 แปลงเนื้อที่รวม 179 ไร่ 1 งาน 43.3 ตารางวาอยู่ด้วยอ้าว 12 แปลงนี้ที่ว่ารวมอยู่ด้วย ทำไมต้องไฮไลท์
ของใครของใครนี่ก็เป็นประเด็นในช่วงที่ผ่านมาก็ถูกอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจหนึ่งในนั้นก็คือคุณศักดิ์สยามชิดชอบที่พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าในตรงนี้เกี่ยวข้องกับตระกูลของชิดชอบเช่นเดียวกันนะคะ
ทำไมต้องไฮไลท์ ค่ะ
12 แปลงเนี่ยมีตรงไหนบ้างเนี่ยเราเคยนำเสนอให้คุณผู้ชมดูกันไปแล้วแล้วส่วนใหญ่เนี่ยถูกนำไปใช้ไปแล้วด้วยนะ
<laughs> ใช้ประโยชน์ด้วยบ้าง
สร้างทั้งสนามแข่งฟุตบอลอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมคะจะอยู่ในชื่อของบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์
ใช่ค่ะ
นะคะในกรณีอย่างเช่นอันนี้คือบ้านของคุณศักดิ์สยาม7
1991
ไร่ 1 งานนะคะ 55.8 ตารางวาบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์เนี่ยก็คือบ้านของคุณศักดิ์สยามอันนี้คดีปปช.ต่างๆเนี่ยคือสั่งฟ้องเรียบร้อยไปหมดละ
ค่ะ เนี่ย
นะคะโฉนดที่ดินอีก37 ไร่ 1 งานนี่ของคุณกรุณาชิดชอบนี่ก็เป็นคดีอยู่ในปปช.เช่นเดียวกัน
ค่ะ
9 ไร่ 2 งานนะคะ13 ไร่ 3 งาน14 ไร่ 3 งาน10 ไร่ 18 ตารางวาอยู่ในชื่อของบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์
ที่ตั้งสนามฟุตบอลอยู่ตรงนี้ค่ะ37ไร่นะในหมายเลข7นะคะ
ค่ะ
1งาน 22.4 ตารางวาในชื่อชัยชนก
แปลงที่8 เนี่ยนะคะ28 ไร่ 1 งานก็คือชื่อของคุณชัยชนกชิดชอบ
เป็น
ก็ให้บริษัท K009 List นะคะเช่า30 ปีอย่างนี้เป็นต้น
ลูกชาย
อันนี้เป็นที่ตั้งของโรงแรมนะคะก็คือก็จะมีสนามฟุตบอลใช่ไหมก็จะมีที่พักที่อาศัยต่างๆประมาณสัก1
ค่ะ ค่ะ
ไร่ 1 งานมั้งคะนี่เป็นที่ตั้งตลาดนัดนะคะแล้วก็
มีตลาดนัดด้วยนะ
K Motor Sport นี่แน่นอนอยู่แล้วเป็นสนามแข่ง MotoGP
ค่ะ
แล้วก็แปลงสุดท้ายเนี่ยประมาณ8 ไร่ด้วยกันก็เป็นชื่อของคุณชัยชนกชิดชอบก็เป็นทางเข้าของสนามแข่งรถ
คุณชัยชนกนี่ก็เป็นบุตรชายของคุณเนวิน
แต่มันเยอะมากเลยนะตรงนี้คือ มีคำพิพากษาต่างๆศาลนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันมีอยู่ตรงไหนจุดไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ค่ะ
แต่ถ้าหากคุณผู้ชมย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ถ้าหากพูดถึงมหากาพย์ที่ดินเขากระโดงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยมาตั้งแต่ประกาศพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟทางหลวงตั้งแต่ 8 พฤศจิกายน 2462 เลย
มันนานมากแล้ว
ประกาศพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟหลวงต่อจากนครราชสีมามาถึงอุบลราชธานีตอนนั้นคือให้กรมรถไฟหลวงค่ะวางแนวเขตทางรถไฟตั้งแต่โคราชไปยังบุรีรัมย์จนถึงที่อำเภอวารินชำราบที่อุบลราชธานีให้เสร็จภายใน 2 ปี แล้วก็มีการห้ามเจ้าของที่ดินที่ครอบครองที่อยู่ในเขตของรถไฟก่อนวันที่ 8 พฤศจิกายนปี 2462 เนี่ยไปยกหรือขายหรือเปลี่ยนให้กับผู้ใดผู้หนึ่งห้ามสร้างบ้านห้ามปลูกต้นไม้หรือทำอะไรก่อนที่จะได้รับอนุญาต
ใช่ค่ะแล้วรฟท.เนี่ยก็จะต้องใช้พื้นที่เขากระโดงแล้วก็บ้านตะโกนะคะทำทางรถไฟเพื่อเข้าแหล่งระเบิดแล้วก็ย่อยหินระยะทาง8กิโลเมตรโดย4กิโลเมตรแรกเนี่ยมีเจ้าของที่ดินอยู่18รายค่ะอีก4กิโลเมตรจนถึงแหล่งหินตรงนี้เนี่ยไม่มีเจ้าของ
กระทั่งเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2513 ในกรณีที่มีการพบข้อพิพาทระหว่างคุณชัยชิดชอบ แล้วก็รวมถึงชาวบ้านนะคะ ไปบุกรุกที่ดินของการรถไฟในพื้นที่เขากระโดง ตอนนั้นมีผลการเจรจาออกมา ตอนนั้นคุณชัยชิดชอบก็ยอมรับว่าเป็นที่ดินกรรมสิทธิ์ของการรถไฟ แล้วก็ทำหนังสือขออาศัยการรถไฟ เขาก็ยินยอมต่อมาเนี่ยในวันที่ 26 ตุลาคม ปี 2515 มีการนำที่ดินดังกล่าวไปออกโฉนด ให้กับคุณละอองชิดชอบ
อืม
เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2535 ก่อนที่จะมีการนำไปขายต่อให้กับบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์แล้วก็ต่อมาเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เนื่องจากพรรคประชาชาติมีการไปตรวจสอบ แล้วก็มีการเปิดเผยออกมา สิ่งที่จะต้องจับตาดูหลังจากนี้คุณผู้ชมก็คือว่า สนามต่างๆเนี่ยแปลงต่างๆเนี่ยสนามช้างอารีนาช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์แคสเซิลต่างๆ ที่เราเคยนำเสนอไปทั้งหมดนี้ จะทำยังไง
ใช่
เพิกถอนยังไง ในกรณีนี้ที่ดีที่สุดเนี่ยคือทำขอเช่ากับการรถไฟ
อันนี้เป็นทางออกนะคะเพราะว่า
ใช่ใช่
ประชาชนจับตาดูแล้วค่ะเพราะว่าแปลงเล็กแปลงย่อยที่เป็นชาวบ้านต่างๆเนี่ยดำเนินการเพิกถอนไปแล้ว
แต่ว่าอันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่เขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คของบุรีรัมย์
ใช
นะเรื่องของสนามเรื่องของอะไรคือทำรายได้ให้ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยเป็นการทำให้บุรีรัมย์นั้นมีความเจริญมากยิ่งขึ้น
่
แต่ว่าในกรณีที่มีการไปลุกล้ำพื้นที่ต่างๆนี่มันมีทางออกในกรณีที่ดีที่สุดคือขอเช่าจากการรถไฟแล้วก็จ่ายเงินเป็นค่าเช่าไป
ค่ะ